สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของณัชชา TV นะคะ พูดเร็วมาก โอเคตอนนี้ สว่างไหมคะ เข้าใจไหม พอใจ ดูรูปข้างหลัง มีของโชว์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ถ้าอะไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินเสียงรบกวนหรือเปล่า ก็ถ้าได้ยินเสียงก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่เป็นเซตที่สองหรือว่าครั้งที่สองนะคะ เลยชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น โทษนะคะ เป็น แฮมเบอร์เกอร์ งามันหลุดหมดแล้ว ว่าจะกลับด้านทำไมโอเค ชิ้นที่สองก็จะเป็น อันนี้ก็แล้วกัน มันไม่ slow อะ เซตนี้อาจจะมีแบบไม่ค่อย slow เท่าไหร่ เราจะรีวิวของที่ ไม่ slow ก่อนนะ กลิ่นไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้เปิดออกมา ไม่มีกลิ่นนะแค่ แค่ จะจะเป็น ที่ไม่ slow นะโอเคไหมไม่ slow นะ เดินนัดหัวใจ ไม่ slow แต่ น่ารักมากเลย น่ารักมากๆเลยนี่นะตำหนิ หัก แต่ก็ยังติดอยู่ โอเคนะ จะเป็น ไอติม ไม่สโลว์ มีกลิ่นหอม เหมือนขนมปังขนมเค้ก แบบไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น <laughs> นี่ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เออไม่มีอะไรหรอก มีแอปเปิลนะนี่เป็นแบบนี้ ตอนแรกที่ซื้อมามันก็จะตรงนี้มันจะหลุดๆนิดนึงเพราะมันก็จะหกเต็มไปหมด เปื้อนมากนี่คือตำหนิ แต่มันไม่ได้เปื้อนเลยนะเนี่ย โอ้ชอบตรงเนี้ย นะเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันว่า นิ่มตรงนี้นิ่มมากเลยนะ นี่เราจะมาเล่นห่วงกันนะ ชาดา อยู่ในห่วงแล้ว เราชอบเล่นตรงเนี้ยคือมันเป็นแบบ นิ่มดีนะ เป็นร่องๆ ชอบเล่นตรงที่มันเป็นนิ่มๆแบบนี้นะ รอบๆนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็น อันนี้ เป็นประเภทเดียวกับอันนี้แหละ ขนมเค้กอันนี้เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะอันนี้ก็เพิ่งซื้อมาวันนี้ ก็เลยยังไม่ค่อยได้แกะแพ็กเกจออกเรามาดูแพ็กเกจ อันนี้คือในแพ็กเกจมันก็จะเป็นแบบนี้ เราไม่ค่อยชอบบีบในแพ็กเกจเท่าไหร่ เสียงมันดัง นี่นี่เนื้อนิ่มมาก นิ่มกว่าอันนี้อีกนะเนี่ย นิ่มกว่านี้อีกนะอันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้แบบ ดูอย่างนี้เหมือนเต้าหู้เลย ดูนะ พี่นะ นิ่มเหมือนพุดดิ้งเลยนะ โอเค ถ้ามองอย่างนี้เหมือนว่าเรามองกล้อง นี่หน้าดำมากอะ กลิ่นก็หอม หอมอยู่นิดนึง เป็นเกี่ยวกับบลูเบอร์รี่ชอบตรงนี้มากข้างบนพวกเนี้ยแล้วก็ครีมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ชอบทั้งหมดเลยนะชิ้นเนี้ย คือมันสวยด้วย นี่อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่อันนี้จะเป็นเชอร์รี่ ครีมมันเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ชอบนี้มากกว่า ไม่รู้ทำไม ลายตรงนี้มันสวยดีนะ เป็นนูนๆมาด้วย โอเคพอแล้วกับชิ้นนี้นะ พอได้แล้วกับชิ้นนี้ เสียงอะไรวะ โอเคดูชิ้นต่อไปกันอะ โอ้เจ็บ เฮ้ยแก มาตั้งโชว์ไว้โอ๊ยบังกล้องฉัน ตั้งโชว์ก็ไม่ได้อีกไม่ใช่ ต่อไปเราจะมาเริ่มเข้าที่ตัวสโลแล้ว สโลหน่อยหนึ่ง
ทำขนมปังคารา
แล้วก็ อันนี้นะ สโล ชิ้นนี้เน่ามากเลยนะ อันนี้ มันคือเห็ดผสมพันธุ์กับแมว ตัวนี้ไม่มั่นใจว่ารีวิวไปคลิปที่แล้ว คลิปไม่ใช่คลิปที่แล้ว คลิปแถวๆแรกๆอะ คลิปที่รีวิวสกุชี่อะ ไม่มั่นใจว่ารีวิวไปหรือยังนะ แต่ก็ จำไม่ได้ เป็นอันนี้นะ ชิ้นนี้สโลว์ที่สุดเลยนะ คือแบบ บางคนชอบเล่นสกุชชี่แบบนี้นะ จิกลงไปอย่างเงี้ย เอาเล็บจิกลงไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ขาด แต่อันนี้คือ มันนานแล้วนะ สีมันก็จะลอก ตำหนิค่ะ ช้ำนี่ กลิ่นก็หอมไอติม คือชิ้นนี้กับชิ้นเนี้ย ชิ้นนี้สโลว์กว่า เดี๋ยวดูนะคะ อุ้ยอุ้ยแพ็กเกจฉัน หนีบไว้ ฮ่า เห็นแล้วนะคะ โอเค อุ๊ย ก็ คลิปนี้นะ เก้านาทีไปแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะ บุยบุย เต๊ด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 โห นี่น่ารักไหมเป็นกระเป๋า ที่ ติดกระดุมไม่ได้ซึ่งเขาปลอมนะคะ